สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 26 เดือน 7 ปี 67 นะครับ ฝนกำลังมาเลยเชฟหนุ่มรีบกลับมาจากไร่ กำลังมาเลยครับกำลังตกเลย วันที่ 25 เดือน 7 ปี 67 ครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม 4 นอยครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม FC ท่านใดจะเข้ากลุ่มไลน์นะครับ มีค่าสนับสนุนช่อง เดือนละ 100 บาทนะครับ ID Line นะครับ Line นะครับผม <coughs> ฝนมาแล้ว 087 นะครับ Line นะครับผม ID Line <coughs> 9665605 <coughs> โอ้ย แสบคอ โทรนะครับ 088 <coughs> โอ้ย ครับผม ต้องขอโทษขออภัยแสบคอมากเลย <coughs> 0886836281 นะครับ โทรทักทายพูดคุยนะครับ หรือใครจะสั่งน้ำพริกกากหมูหรือแคบหมูเชฟหนุ่มก็ทำส่งนะครับ ใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับผม <coughs> ฝนกำลังตกเลยครับนี่ <laughs> บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศแวบ นี่ครับกำลังมาเลย ดีกลับมาทัน ครับผมสรุปผลของวันที่ 25 นะครับ เชฟหนุ่มให้เด่นที่ 0 6 7 9 วิ่งรูดที่ 7 นะครับ วันนี้เน้น 7 เฉพาะกิจออก 5 5 4 กับ 6 2 ดู 6 มาแต่จับชุดให้ไม่ถูกนะมี 6 0 6 7 6 8 6 9 ออก 6 2 พิเศษออก 8 7 1 กับ 2 8 7 1 มีแค่ 70 อีกโอ้ตาย 8 7 1 3 ตัวก็เกือบเข้าอันนี้ 8 7 1 อันนี้ 7 8 9 อันนี้ 6 7 1 ดูเกือบแตก จะได้เข้า 7 รอบปกติออก 097 กับ 62 เมื่อวานออก 62 2 รอบแล้วเนี่ยใช่ 9779 ก็มานะครับผม ตัวเน้น อันนี้ให้ก็ผิดแต้มเดียวอันนี้ให้967มันออก097ก็ผิด6กับ7เนาะอันนี้ก็6มา VIP ออก499กับ85ก็มา99นะครับผมก็ยัง วันนี้เข้าน้อยชุดไปหน่อย0ไม่มา6มา7มา9มาวิ่งรูด7มานะครับผมก็มาน้อยครับวันนี้เดี๋ยวตามต่อของวันที่26นะครับผม <coughs> สำหรับวันนี้นี่ลองยี่ห้อนี้ดูไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไม่ได้ ไปตลาดมันก็เลยลองเอาแถวบ้าน ดูซิว่าจะเป็นไงวันนี้วันที่26โอ้โหไม่ได้เรื่องเลย26เดือน7ปี67นะครับผม ฮานอยก็ยังดี วันนี้นะครับ รวม4นอยนะครับผม เด่นนะครับ เด่นที่1นะครับวันนี้5 1 5 7แล้วก็8นะครับผม วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดที่5นะครับวันนี้13 14 15แล้วก็16นะครับ57นะครับผม58 59แล้วก็50 76 78 79แล้วก็70นะครับ80 81 82 82แล้วก็83นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็น11นะครับผม55 55 77แล้วก็88นะครับ ชุด3ตัวนะครับผม อ๋อก็พอใช้ได้อยู่นะ <laughs> ชุด3ตัว8 7 5นะครับผม7 1 5นะครับผม5 1 2แล้วก็5 1 3ครับผมชุด3ตัว <coughs> วันนี้ วิ่งลูดที่5วิ่งลูดที่5กับ8นะครับวันนี้5กับ8 1 5 5 7 7 8แล้วก็8 3คู่เบิ้ล55กับ88นะครับวันนี้น่าจะมีเบิ้ลให้เห็นนะครับผม ครับผม875กับ715ครับผม ก็มีประมาณนี้ ครับผมวันนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เชฟหนุ่มในการทำคลิปนะครับผม ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ